พิมพ์มาไม่กี่คนเองไม่น่ารักเลยนะแม่นะพิมพ์มาให้เจ๊มณีหน่อยจ้าที่รักจ๋า ใครรอ3ตัวเม็ดเดียวพิมพ์3ตัวเม็ดเดียวมาเลยใครรอ3ตัวเม็ดเดียวพิมพ์3ตัวเม็ดเดียวมาจ้าที่รักจ๋าเดี๋ยวเราไปต่อ3ตัวเม็ดเดียวกันใครจะเอา3ตัวเม็ดเดียวกับเจ๊มณีนะคะขนมไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคมนี้นะจ๊ะแม่ อยากได้กันไหมเอ่ยถ้าอยากได้ช่วยกันกดแชร์หน่อยเร็วขอคนละ3แชร์หน่อยเร็ว เดี๋ยวขอดูแชร์แป๊บ ใครยังไม่ได้แชร์ฝากแชร์หน่อยจ้ะที่รัก สงสัยไลฟ์สดช่วงนี้คงไม่ดีเนาะสงสัยไลฟ์สดช่วงนี้คงไม่ดีนะจ๊ะที่รักจ๋าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเวลาไลฟ์สดให้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเวลาไลฟ์สดให้อีกนะแม่นะนะคะถ้าไลฟ์สดช่วงนี้มันไม่โอเคเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนเวลาไลฟ์สดอีกนะแม่นะ เอ้ยสงสัยมันคงไม่มีแล้วนะนะคะเดี๋ยวเจ๊มณีปล่อยเลยแล้วจ้ะ เจ๊มณีเจอแบบนี้เจ๊มณีเครียด เดี๋ยวเจ๊มณีไม่ปล่อย3ตัวเลยได้ไหมไม่ปล่อยได้ไหมขนมไทยขนมไทยไม่ปล่อยได้ไหม นะคะทุกคนได้ยินเนี่ยทุกคนเหมือนไม่ได้ยินเจ๊มณีอ่ะ อ่ะทุกคนค่ะใครรอขนมไทยเจ๊มณีแคปแล้วพิมพ์4ค่ะ แคปแล้วพิมพ์4นะจ๊ะขนมไทยใบเต็มขนมไทยใบเต็มเจ๊มณีแคปแล้วพิมพ์4นะจ๊ะแม่ใครแคปแล้วพิมพ์4มาให้เจ๊มณีหน่อยจ้ะที่รักจ๋าแคปแล้วพิมพ์4มาเลย ต่อไป3ตัวเม็ดเดียวนะจ๊ะที่รักจ๋าแคปเลยแคปแล้วพิมพ์คำว่าฉันจะรวยเลขนี้ค่ะแม่แคปแล้วพิมพ์คำว่าฉันจะรวยเลขนี้จ้ะที่รักจ๋าใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าฉันจะรวยเลขนี้ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆค่ะแม่3ตัวเม็ดเดียวหางเดียวนะจ๊ะที่รักจ๋าใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าฉันจะรวยเลขนี้ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าฉันจะรวยเลขนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะแม่นะเดี๋ยวจะไปแล้วนะจ๊ะที่รักจ๋าแคปแล้วพิมพ์คำว่าฉันจะรวยเลขนี้จ้ะแม่ขอให้ปังๆ3ตัวแตก2ตัวเน้นๆนะจ๊ะวันนี้เจ๊มณีขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะแม่นะ